สวัสดีครับอยู่กับแสงทองไลน์ซาวด์นะครับ วันนี้ เราอยู่กันที่ วัดโคกลำดวน ตำบลเมืองฝางอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับเด้ออยู่กับงานกฐิน เดี๋ยววันนี้ ก็จะเป็น เครื่องเสียงผมเองครับของทีมงานแสงทองไลน์ซาวด์นี่แหละครับ มาลงอยู่งานกฐิน แล้วก็จะมีลิเกด้วยลิเกของอะไรเนาะแต่เขาเล่น พาไปดู ลิเกก็ตั้งเวทีแล้ว นี่ครับอุอเนกน้อย เราจะพามาดูการเช็คเครื่องเสียงของผม อันนี้ต่อเสร็จแล้วเราจะ เทสเสียงก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง โดนค่อยเช็คสาวตู้ขึ้นเลยเด้อ ดูสายข้างหลังก่อนต่อเสร็จยัง ก็ ต่อเสร็จหมดแล้วครับ ข้างหลังเรารอจะเช็คเสียงก็จะสาวตู้เสียงกลางขึ้น เบรกก็จะเป็น18นิ้วเด้อดอก PR เทอร์โบหนาฮัก เสานี่จะทักเองครับเนี่ย ก็ ไม่เอาใหญ่นะเล็กนิ้วกัวพอเน้นความเบาก็สูง5 เมตร 50ความกว้างก็25 คูณ 25เวลายกก็ จะใช้เป็นบานพับนะครับนั่นนี่นะลกแล้วก็ ยกขึ้นปั๊บก็จะใช้เสียบฟัง นะครับ เห็นไหม เสียบสลักอะไรครับ ตู้นี้สามารถแยกออกได้นะครับนะเพราะว่าเราจะทำ2ชุด ตีนมันจะแยกออกได้นี่ เสาสูง5 เมตร 50กลางก็จะเป็นของเมซอน6ใบก็ ดอกเสียงกลางก็จะเป็น PA E 300S เสียงกลางแหลมไอแหลมก็จะเป็นตอง8ใช้ network เด้อ เสร็จแล้วเราจะไปเช็คเสียงก่อนเราจะเปิด test เสียงดูก่อน เราจะได้เอาตู้ขึ้น ตู้ เราจะขึ้นไปเปิดเพลงเช็คก่อนเช็คระบบก่อน test เสียงก่อน ลงต่อไฟหมดแล้วยัง หมดแล้ว power ก็จะเล่นอยู่6แท่นนะครับเด้อ
ได้เอามาไหมเนี่ย
ฮะ
ข้างหลังได้เอามาไหม พี่ยังก็ไม่เห็นว่า
เบสก็จะใช้อยู่2แท่น ครับแท่นละ6ดอกก็จะเป็น Vortex Cyber 14D เสียงกลางก็จะเป็น ADE PXM 10X ครับอยู่3แท่น ตัวบนนั่นก็ จะใช้เป็นมอนิเตอร์ มันก็จะเป็นคอดิจิตอล DBX นี่ก็เหมือนเดิมเนี่ย sound card นี่นะครับ นะข้างหลัง ต่อเสร็จแล้วครับ อันนี้ผมก็จะเอาสัญญาณลิงก์เข้าหากันเนี่ยแต่จะเสียบ จาก คอร์ดมาเส้นหนึ่งแล้วก็จะลิงก์ออกมาเข้าฝั่งนี้ลิงก์ออกเหมือนกันนะครับเนี่ยลิงก์ออกเขาอย่างนี้ ก็กดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวเปิด ข้างเอาเสียบไฟเขาละ
สงสัยพี่ต้องไปหา ไอ้นมเปรี้ยวกินเลยวะ ใครจะรู้ว่าได้มาตั้งวันนี้
โอ้ยแดด
ใครจะรู้ว่าจะได้มาตั้งวันนี้พี่เลยเชื่อมไอ้ถัง อันนั้นซะ
เดี๋ยวกำลังเปิด
มึงเด็กเกรง
ใครจะรู้ ดีนะมันไปเกี่ยวยาไปเร็ว
ใครเกี่ยวเยอะ
เปิดหาเพลงก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
มีต่อไว้ไปที่
เปิดเพลงก่อนหาเพลงก่อน เราเช็คทีละตัว โอเค สัญญาณเข้าแล้วเด้อ โอ้เครื่อง เราเช็คทีละตัว เช็คเสียงกลางก่อนครับทีละตัวทีละตัว ครบ โอเคครับ ดังทุกตัวแล้วดูเบียดได้ครับ ข้างหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวแขกก็สาวขึ้น เอาสาวตู้ขึ้นเลย
ยงกัน
ได้ทีมงานเอาตู้เสียงกลางขึ้นก่อนครับ ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยครับ อ่ะแล้วแป๊บหนึง ได้เอาทีมงานเอาเสียงกลางขึ้นก่อน นะ แป๊บหนึงนะครับ เอาขึ้นอีกขึ้นอีกแล้วก็ผูกอย่าให้มันบิดไปบิดมา
ចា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 
แล้วแป๊บหนึงครับเดี๋ยวเอาตู้ขึ้นก่อนเราเดินลงไปถ่ายดูครับ ลิเกเขาก็จะเล่นวันพรุ่งนี้ครับ แต่เขาตั้งเวทีไว้แล้ว ก็ยังไงก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับเด้อ ก็ดูเวทีลิเกครับ เขาตั้งเวทีวันนี้แหละครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงของ ครับ ก็ ช่วยกดติดตามผมด้วยครับเด้อ ครับ เอา ครับ เนี่ยก็ถือว่าเทสระบบเสียงแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปติดไฟติดอะไรก่อนนะครับเนาะ เอา แค่นี้แหละครับเนาะ